สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะมากินข้าวกับ ไข่ต้ม
ไม่ใช่ไข่ต้มไข่ทอดทอดไข่
ทอดโอเค
ไข่ทอด
พี่น้องครับ
เอิญพี่น้องวันนี้พี่น้องครับ
พี่น้องครับ
มากิน
มากินน้ำไอดาด้วยครับ
แซ่บๆครับ
แซ่บๆครับ
พี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่ได้สิพามากินซุปเห็ดพี่น้อง
อืม
ซุปเห็ดใส่ถั่ว ซุปเห็ดอันเห็ดไข่มุกพี่น้องแซ่บแซ่บมากินนำกันเด้อจ้ามาขอข้าวแม่หน่อยค่ะ ขอข้าวด้วยค่ะ เอานี่ใส่นี่เอาใส่มาให้แม่ แบ่งกัน แบ่งกัน แซ่บแซ่บพี่น้อง ซุปเห็ด ใส่บักทั่วพี่น้องเคยกินบ่จ้าแซ่บแซ่บเด้เอาใส่นี้ให้ตัวเล็ก <laughs> พอไหมครับ พอไหมครับ ถ้าไม่พอแล้วเอาใหม่นะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยกินเป็นแต่แซ่บครับ ปั้นข้าวดีๆลูก แซ่บปะลูก
แซ่บครับ
แซ่บครับ กินช้าๆเคี้ยวดีๆ ซุปเห็ดไหม แซ่บค่ะ ถั่วฝักยาวเอาไหม เนี่ย มันปิด ปิดประตูหน่อยลูกมันดัง ปิดเบาๆค่ะ ขอบคุณครับ เออ ไม่ดังหรอก แบบมะระอ่อนอ่อน โอ้แซ่บแซ่บ มันอ่อนกินได้เบิดจังง่ายมันพี่น้อง เก็บเข้ามาดีๆ กินง่ายๆเถอะพี่น้องแม่กับลูก แม่นบ่ลูกหล่ะ แม่นบ่ครับ
น้องเขา
แม่นครับ กินง่ายๆกับแซ่บคือเก่านะลูกเนาะ เด็ดออกนะลูก ผักข้าวตองพี่น้องแซ่บแซ่บ ไม่ได้มักกินสมอร่อยดี สิไปเที่ยวไสก่อน ใช่ค่ะ จะไปเที่ยวที่ไหนคะ
จะไป hotel
ไม่รู้เรื่อง ไปเที่ยว
ไปเที่ยว นอน แล้วอ่ะ
อิ่มแล้วล้างมือ แล้วมากินผลไม้ได้ นี่ บอกพี่น้อง
พี่น้อง
พี่น้องครับ
พี่น้องครับ
ไอ้ดามีผลไม้ไทยครับบอกสิดังๆหน่อยสิคะพี่น้องครับ
ดามีผลไม้ถ้อยครับ
ผลไม้หยังก็ลูก
ผลไม้ถ้อยครับ
ไทย
ไทยครับ
อันนี้คืออะไรบอกพี่น้องด้วย กล้วยไข่ครับ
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 ยกให้เบิ้งได้ไหมเนาะ ยกให้พี่น้องเบิ้งนะ อันนี้คือเป็นอย่างเนี่ยเอาจะกินอันนี้หรือกินอันนี้ ฮะ กินไข่ไอ้กล้วยไข่หรือว่าจะกินน้อยหน่า บักเขียบ
มันกินnožička.
เนาะ หวานบ่
เยอะมาก ครับ
หวานเยอะมากครับกินกับข้าวก็ได้ที่ลูกเขาไอ้กล้วยเนี่ย มันแซ่บกินเบิ้งลองเบิ้ง
แม่ ครับ
<laughs> ข้าวกับกล้วยก็แซ่บ โอ้ยพี่น้องซุปเห็ดแซ่บแซ่บ สอนมาหรอนั่ง แกะออกนี่ออก ออกค่ะ ออกดึงออก อันนี้คืออะไรบอกพี่น้องไหม
เริ่ม
อันนี้เป็นบักเขียบครับจาก
บักเขียบครับ
พี่น้องครับ บอกสิคะ อันนี้เป็นบักเขียบครับ
พี่น้องครับ
บักเขียบครับ
บักเขียบครับ
มากินน้ำไอดาด้วยครับ
มากินน้ำไอดาด้วยครับ
แกะบักเขียบพี่น้องหน่วยละเกือบ500เงินไทยแหละพี่น้องเอ้ย
ต้องใส่น้ำต้องใส่น้ำ
อยากโคตร
ใส่น้ำเหรอ
ไม่ต้องใส่ค่ะใส่น้ำทำไมใครบอกให้ใส่น้ำนี่เขาแกะอย่างนี้เห็นไหม
อันนี้กิน
โอ้ยบักเขียบไม่อันนี้ไม่กินค่ะเปลือกมัน นี่เขาทำอย่างนี้ โอ้ยพี่น้องหน่วยใหญ่เยอะเลย
ทำได้ไหม
ใช้ได้นั่น มันต้องแกะออกอย่างนี้อ่ะแกะออกรอก่อนสิคะ แกะให้เสร็จก่อนไม่ต้องหิวมากขนาดนั้นเหรอคะนี่ หิวค่ะพี่น้อง
อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ
แซ่บแซ่บ มาดู พูดให้หน่อยแซ่บแซ่บนะ
แซ่บแซ่บครับ
แซ่บแซ่บครับเดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึงให้เสร็จก่อนสิคะ หวานหวานพี่น้องแล้ว บักเขียบหนังบ้านเฮาเหรอพี่น้อง มันเขาเอิ้นบักเขียบอีหยังบ่หน่วยใหญ่คักใหญ่เนี่ยเอาตักกินลูก หวานให้บ่หวานบอกพี่น้องเนี่ยเด้อล่ะ หวานบ่ครับ
หวานเยอะมาก
บอกพี่น้องสิพี่น้องครับหวานหวานก็
หวานหวาน
จับไว้นะแม่ลูกมันจังบ่นั่นเออน่ะ เออนั่นแหละเอาเขามาขาเขามาพี่
ดู
เอาไปดูตรงนั้นจะเห็นเหรอคะก็ต้องมาตรงนี้
อย่างนี้
เออจะให้พี่น้องดู ถ้าให้พี่น้องดูก็ต้องยืนอย่างนี้แล้วก็เอานะเอาให้ดูเอาตักให้ดู นั่นนั่นไป หวานบ่บอกพี่น้องนะครับ
หวานครับ
หวานหวานครับมาไม่ดูสิมันมีเม็ดไหม เขาตักอย่างนี้เห็นไหมมันมีเม็ดด้วยนะเนี่ยเห็นป่ะอ่านะ
อืม
โอ้ยตะเขียบกินกันนะ ที่มีเม็ดก็เอาเม็ดมันออก เออ เอาเม็ดมันออกเลย เม็ดมันวางตรงนั้นเออ อร่อยไหม
อือฮึ
แซ่บบ่ครับ
แซ่บครับ แซ่บแซ่บครับ
แซ่บแซ่บครับบักเขียบ เขาเอิ้นว่าหยังก่อน บักหยัง บักเขียบ
เขียบ
เขียบครับ
โอเคครับ
หวานหวานพี่น้อง จะว่าแพงโพด
กินน้ำ
ทำเบาๆหน่อยลูก ลูกโดด บักมะระสดสดพี่น้องมันจะกินกับลาบแซ่บครับ
สตูดิโอนี้เยอะมาก ชื่นใจเยอะมาก
อะไรนะคะ อะไรนะ
หนาวเยอะมาก
ชื่นอะไร
ใจเยอะมาก
กินน้ำเย็นอ่ะเหรอ เป็นอะไรนะชื่นอะไรนะ
ชื่นใจครับ
โอ้ยชื่นใจครับโอเค มองพี่น้องด้วยเวลาคุย
พี่น้องครับ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบคุณครับ
เจอ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าได้จ้า ไปกินของหวานต่อแล้วได้กินหน่อยหนึ่งที่สิบ่ค่อยมักดอกพี่น้องเพิ่นซิมเบิ่งแต่ว่าเพิ่นว่าหวานอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่มักแม่นบ่ เตรียมแม่นครับ เตรียมตัวปิดแล้ว ปิด